สาม สอง หนึ่ง
ปีนี้ข่อยสิเกษียณบ่ได้มาโรงเรียนทำงานคือเก่า
ว่าที่ร้อยตรีอัมพร ทุมาสิงห์ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโคกกลางเหนือ เกิดวันที่ สิบ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรส นางวิไลวรรณ ทุมาสิงห์ มีบุตรธิดาจำนวนสองคน เริ่มรับราชการวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม โรงเรียนบ้านทรายทองวิทยาคม ตำบลทรายทอง อำเภอห้วยเม็ก จังหวัดกาฬสินธุ์ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโคกกลางเหนือ ตำบลนาเวียง อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ เป็นผู้น้อยให้นอนหงาย เป็นเจ้านายให้นอนคว่ำ
ดิ้นรนขวนขวายใช้ชีวิตธรรมดาเป็นเจ้านายเวลาไม่ได้มาวุ่นวายโอ้ยเกษียณเดบ่แม่นตาย
ท้องฟ้าเงียบเหงาตัวเราเศร้าส้อย มองเห็นเด็กตัวน้อย เข้าแถวเป็นแนวสลอน
นายประสงค์คูณมา
เงียบงัน
ครูชำนาญการพิเศษ
ไม่คุยกันเหมือนดังวันก่อน
โรงเรียนบ้านโคกกลางเหนือเกิดวันที่ ห้า เดือนเมษายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสาม
หัวอกครูสะท้อน ต้องจรลาแล้วแก้วตา
คู่สมรส นางชุติมาคูณมา ผู้อำนวยการกองการศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลหนองสำศรี
ต้องจำจากไป ไกลไม่เห็นหน้า
มีบุตรธิดาจำนวนสาม คน เริ่มรับราชการพุทธศักราช
ลูกศิษย์เอ๋ยครูลา
สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง
น้ำตาแทบรินร้องไห้
โรงเรียนบ้านหนองสำศรี ตำบลหนองสำศรี
สอนมาเนิ่นนาน
อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ
เราผูกพันเราร่วมรักใคร
ครูชำนาญการพิเศษ
ต้องลาแล้วดวงใจ
โรงเรียนบ้านโคกกลางเหนือตำบลนาเวียง
แทบร้องไห้เมื่อถึงวันลา
อำเภอเสนางคนิคม จังหวัดอำนาจเจริญ
เนิ่นนานปี
คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ที่เราอยู่ร่วมกัน ร่วมผูกพัน อุดมการณ์เราร่วมฝันฝ่า ขอฝากเพื่อนครู ให้ท่านมีความเมตตา สอนศิษย์ให้ได้วิชา ให้สมกับว่าเป็นศิษย์มีครู
วีดวิววังเวงเพลงแห่งพนา ที่อยู่บนดอยเสียดฟ้า อยากหาผู้ใดใครกล้ำ
นางไพบูลย์บุญโสภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคึมข่า เกิดวันที่ เก้า เดือนพฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรส นายสมัยบุญโสภา ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาจำนวนสองคน เริ่มรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนบ้านคึมข่า ตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านคึมข่า ตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
สร้างเสริมปัญญาคงมัน ศรัทธาหน้าที่พร้อมพลีสุขสารพันเขาอยู่อย่างผู้สร้างสรรค์สมคำขวัญครูผู้ให้ จากแสงเลือนลางระหว่างยอดดอยเริ่มส่องประกายใหญ่น้อยความรู้เรื่องดอยน้อยใหญ่ แต่ครูบนดอยผู้คอยสร้างสรรค์ชาติไทยยังต้องลำเค็ญเข็นใจ ขอได้อุ้มชูครูดอย
อย่ารีบเอ่ยคำว่าทำไม่ได้ ถ้าในหัวใจ ของเรามีคำว่าครู
นางละไมพร คัฒนศรี ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองไฮ เกิดวันที่ สอง เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรส นายคำพงษ์ คัฒนศรี ข้าราชการบำนาญ เริ่มรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนบ้านโพนเมืองน้อย ตำบลโพนเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองไฮ ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ อดทน อดกลั้น มุ่งมั่นทำดี
ใจแผ่นดิน ปั้นคนทั่วถิ่นจากดินสู่ความสดใส เติมส่วนที่ขาดว่าส่วนที่ว่างให้สมดังใจ ปั้นคนให้งามน้ำใจ นำไทยสู่ความเลิศล้ำ
แสงเรืองเรืองที่ส่องประเทืองอยู่ทั่วเมืองไทยคือแม่พิมพ์อันน้อยใหญ่โอ้ครูไทยในแดนแหลมทอง
นางรังสีคำภกิจ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองมะเสียงโนนม่วง เกิดวันที่ สิบสอง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คู่สมรส นายนิวัฒน์ คำภกิจ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองไฮ มีบุตรธิดาจำนวนสองคน เริ่มรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ ในตำแหน่งครูหนึ่ง ระดับหนึ่ง โรงเรียนชุมชนนากอกหนองบก ตำบลบุ่งค้า อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองมะเสียงโนนม่วง ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ ความสำเร็จมักจะอยู่ไม่ไกล ถ้าเรารักและพอใจในสิ่งที่ทำ
เห็นสิทธิ์รออยู่พร้อมหน้าต้องรีบมาทำการสอน
พระคุณครู มากมายล้ำค่า ดุจบิดรมารดาคนที่สอง
นางสมจิตพิมโพ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข เกิดวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรส นายสุรเดชพิมโพหัวหน้าสำนักปลัด
พระคุณ
องค์การบริหารส่วนตำบลไร่ศรีสุข มีบุตรจำนวนสองคน เริ่มรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ในตำแหน่งครูสอง ระดับสอง โรงเรียนนาผือโคกก่อ ตำบลนาผือ อำเภอเมืองอำนาจเจริญ จังหวัดอำนาจเจริญ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนไร่ศรีสุข ตำบลไร่ศรีสุข อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ คิดดี พูดดี ทำดี สิ่งดีๆจะเกิดแก่เรา
ครูให้ความรู้คู่คุณธรรมพร่ำสอนเจือจุนให้รักแท้ อบอุ่นหวังสิทธิ์ก้าวเดินจำเริญก้าวไกล
ครูเรา
คือเรือจ้างพานำทางให้ศิษย์ไป สู่แดนศิวิไล ถึงจะไกลก็ทนเอา
นายณรงค์ชมพูพาดครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกุงเกิดวันที่ แปด เดือนสิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม คู่สมรสนางคำใบชมพูพาดมีบุตรธิดาจำนวนสองคนเริ่มรับราชการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ตำแหน่งครูหนึ่งระดับหนึ่งโรงเรียนบ้านบัวถนนตำบลสองชั้นอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านสมสะอาดเนินกุงตำบลหนองสำศรีอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญคติประจำใจ ทำให้เต็มความสามารถ
จะพรำเพียรเชิดชู ฉุดดึงถึงความรู้ให้บัวพลูสะพรั่งบานธูปเทียนพานดอกไม้น้อมกราบไหว้ครูอาจารย์ศิษย์ขอปฏิญาณสุขสรานเถิดครูไทย
โอ้ครูสาวประชาบาล สวยลาวันขวัญใจนักเรียน พี่ได้พบสบตาน้องที่หน้าโรงเรียน
นางณัฐวิกาเข็มพันธ์ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านนาไร่ใหญ่เกิดวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม มีบุตรธิดาจำนวนสองคนเริ่มรับราชการ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ในตำแหน่งครูระดับหนึ่งโรงเรียนไมตรีจิตไทยอเมริกันกิ่งอำเภอตาลสุมจังหวัดอุบลราชธานีตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านนาไร่ใหญ่ตำบลเสนางคณิคมอำเภอเสนางคณิคมจังหวัดอำนาจเจริญคติประจำใจ ทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ครูกันดารแต่รักผูกพันน้องได้หรือไม่ โอ้แม่ครูประชาบาลหรือมีอาจารย์เขาคอยเคียงไกล ครูกันดารบุญน้อยเกินไป คงจะไม่ได้ชม
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้
นางเตือนจิตจันทรเสนาครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมช้นบ้านนาไร่ใหญ่
เป็นศิษย์มีครู จึงยืนสู อย่างผู้มีชัย
เกิดวันที่ยี่สิบเดือนตุลาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสอง
คุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวัน
คู่สมรสนายธงชัยจันทรเสนา ครูชำนาญการพิเศษโรงเรียนชุมชนบ้านนาไร่ใหญ่
หากครูแสนดี ยังติด
มีบุตรธิดาจำนวนสองคนเริ่มรับราชการวันที่สามมีนาคมพุทธศักราช
ตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้
สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม
มีใจสู้งานเต็มที่
ในตำแหน่งครูระดับหนึ่งโรงเรียนบ้านหนองไฮ
รักศิษย์ทุกคน
ตำบลหนองไฮ อำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญ
ไม่เคยบ่นจนรู้มั่งม
ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการครูชำนาญการพิเศษ
ี จับจอบเขียนคุณความดี
โรงเรียนชุมชนบ้านนาไร่ใหญ่ตำบลเสนางคนิคมอำเภอเสนางคนิคมจังหวัดอำนาจเจริญคติประจำใจ
จับมือคุยคุณธรรม ครูทำงานหนัก แต
ทำวัน่นี้ให้ดีที่สุดมีความรับผิดชอบ
ก็รักศักดิ์ศรี พอใจ สิ่งที่ตนนี้เป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำ ทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้
ฮักสาวมัธยมแห่งกรมสามัญหมายปองน้องประชาบาลรู้กันดารแห่งสปช
นางเรียม โสภา ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเสนางคณิคม เกิดวันที่ ยี่สิบห้า เดือนตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง คู่สมรส นายจำรัสโสภา ข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาจำนวน สาม คน เริ่มรับราชการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ในตำแหน่งครูระดับหนึ่ง โรงเรียนวรคุณอุปถัมภ์ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ตำแหน่งก่อนเกษียณอายุราชการ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเสนางคณิคม ตำบลเสนางคณิคม อำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ คติประจำใจ ตัวอย่างที่ดี มีค่ากว่าคำสอน
เรียนชั้นประถม อบรมโดยประชาบาล จบชั้นประถมส่งเข้าโรงเรียนสามัญ สาวมัธยมเท่านั้นจะคอยกวดขันวิชา
ไม่ลืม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 
ขอเพียงแต่เธออย่าเผลอลืมก่อน ส่วนฉันแน่นอนไม่เคยจะลืม ยังจำรสหวานอันซึ้งสานใจ ไม่เคยแนงนายเปลี่ยนใจหลงลืม ดูดดื่มเพียงนี้หรือพี่จะลืม
ไม่ลืมไม่ลืมไม่ลืม ไม่ลืมไม่ลืม